เนื้อหาในคลิปชุดนี้เกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวในการฝึกกรรมฐานในรูปแบบมโนมยิทธิ ผสมเข้ากับ Spiritual Science ที่มีการออกแบบและการทดลองที่น่าสนใจ และที่สำคัญมี Case Study ให้เห็นเป็นตัวอย่างที่มีความหลากหลาย ทั้งหมดนี้เป็นเพียง Research Methodology รูปแบบหนึ่งที่ไม่สามารถการันตีความถูกต้องได้ และเป็นเพียงการบอกเล่าประสบการณ์ และเป็นการจัดเรียงข้อมูลเพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจนามธรรมที่มีอยู่ในตัวเอง ดังนั้นรูปแบบการศึกษาทดลอง ข้อมูลและประสบการณ์อาจเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต หากมีความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้น ตามแนวทางการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เดินทางกันมาจนถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ อี พี นี้ค่ะเราจะเล่าให้ฟังถึงเวลาที่เรา manifest แล้วมันได้ผล หลังจากที่เราฝึกสมาธิควอนตัมแล้ว หรือมันไม่ได้ผลอะ ทำยังไงมันก็ไม่ได้ผล คือทั้งถูกทางทั้งผิดทางก็ไปเจอมาแล้วทั้งสองฝั่งนะคะ จะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราไปเจอครูบาอาจารย์อะค่ะ ออมไม่ได้เจอทุกวันทุกเดือน มันคือบางครั้งเนี่ยปีหนึ่งหรือ สองสาม ปีไปเจอท่านทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาท่านให้การบ้านมาเนี่ย กว่าจะทำได้อะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้จะเร็วเลย เพราะว่าเราไม่ใช่พระที่อยู่ในวัดที่จะฝึกได้เลยเร็วๆ เพราะว่ามันไม่ได้มีกิจวัตรอย่างอื่นใช่ไหมคะ แต่ออมต้องเรียนหนังสือ มันต้องทำงาน แล้วก็ต้องใช้ชีวิตมนุษย์ปกติอ่ะ คือการบ้านที่ท่านให้มาก็เลยจะต้องใช้เวลาทำนานกว่าพระทั่วๆไปที่อยู่ใกล้ชิดท่านนิดนึง ไม่นิดนะคะ บางทีก็ ก็นานนะ ก็หลายปีอยู่ ซึ่งมันจะมีช่วงที่ฝึกแล้ว โอ้โห ใจมันเบาอะ แล้วมันก็โฟลว์อะ อยากได้อะไรก็อุ๊ยเร็วเลย ยกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ตอนนั้นเพิ่งเรียนจบปริญญาตรี แล้วก็อุ๊ยอยากได้รถ ไม่มีรถขับ ไม่อยากนั่งรถเมล์แล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นน่ะ มัน มันรู้สึกโล่งจากการเพิ่งเรียนจบอะ ใจมันเบา แล้วพอมันมาฝึกสมาธิอะ มันก็โอเค มันเข้าถึงสมาธิได้เร็วนะคะ ทีนี้ตอนอยากได้รถเนี่ย อ๋อ ให้ manifest ใช่ไหม ให้ ให้ ให้มีความสุขกับการได้สิ่งนั้นมาใช่ไหม โอ้ ดิฉันก็นั่งสมาธิเลยค่ะ พอ อ่า ฝึกสมาธิเสร็จก็ manifest ต่อ ก็ manifest ว่าเรากำลังขับรถอยู่นะ แล้วเราก็เปิดประตูรถนะ แล้วเราก็ไปเรียนขับรถด้วยนะคะ ยังไม่มีรถนะ แต่ว่าก็ขับรถในจินตนาการอยู่ประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ เชื่อไหมคะว่าเดือนหนึ่งคุณลุงซื้อรถให้เลย มันเป็นอะไรที่ไม่ได้คิดมาก่อน แล้วคือเด็กจบใหม่อ่ะ ไม่มีตังค์อ่ะ เพิ่งเรียนจบมาจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อรถใช่ไหมคะ แต่ว่าพอ พอ manifest แบบนั้นอ่ะ เราก็ไม่ได้แบบไป เอ่อ ไม่ได้ไปทำอะไรที่มันพิสดารหรือไปหลอกลวงอะไรใคร แต่เราคิดด้วยความสุขว่าฉันมีรถขับแล้วนะ รถ รถคันนี้ฉันก็รักมากเลย ฉันก็ได้กลิ่นรถใหม่ แล้วก็ได้เปิดประตูรถได้ใช้ชีวิตเหมือนกับว่าเราจินตนาการว่าเรามีรถแล้ว อันนั้นนะคะเดือนนึงได้เลยจริงๆ ทีนี้พอเรียนปริญญาโท เรียนปริญญาเอก มันเป็นช่วงเวลาที่มันรู้สึกว่าเราเครียดมาก มันไม่เคยเจอสภาวะอะไรที่มันรู้สึกว่าบีบคั้นตัวเองขนาดนั้นมาก่อน คือช่วงที่เรียนพอเราโตขึ้นเนี่ยค่ะ เราไม่ได้ถูกใส่ใจเหมือนตอนที่เราเด็กๆที่คุณครูจะเอาความรู้มาให้ ให้เราอ่านหนังสือแล้วเราจำแล้วเราก็ไปสอบใช่ไหมคะ แต่พอเรียนในระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยมันคือเรียนเอง อ่านเอง ศึกษาเอง ผิดเอง ซ่อมแซมแก้ไขทุกอย่างด้วยตัวเอง คือในกระบวนการวิทยาศาสตร์อะมันไม่มีใครรู้ทุกอย่าง แล้วก็มันก็ไม่มีใครบอกได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดนะคะ เราต้องทำในแบบที่เราคิดว่ามันจะก้าวไปข้างหน้าได้เองเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในความกดดันแบบเนี้ย เฮ้ย ฉันรับผิดชอบงานนี้คนเดียว ฉันทำอยู่คนเดียวแล้วอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็ ก็เป็นที่ปรึกษาจริงๆอะ ไม่ได้มานั่งทำแลบกับเราด้วย ไม่ได้มาเหมือนกับลงมือเจ็บผิดไปกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความกดดันมัน มันอยู่ที่เราอะ แล้วสภาวะใจตอนนั้นมันคือแบบ อื้อหือ เครียดมาก manifest เหรอ หนึ่งเดือนก็แล้ว สองเดือนก็แล้ว สามเดือนก็แล้ว ปีนึงก็แล้ว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็เลยกลับไปหาหลวงตา หลวงตาก็เลยบอกว่า อ๋อ เวลาที่เราทำอะไรแบบเนี้ย มันคือจำภาพสามเหลี่ยมได้ไหมคะ คิดจำรู้สึก สามเหลี่ยมอันเนี้ย ถ้าความทรงจำอะ หมายถึง memory มันเยอะ คือหน่วยความจำมันเยอะ เยอะ เยอะอะ ไฟล์มันจะหนัก <chuckles> พอไฟล์มันหนักอะ มัน มันทำงานไม่ได้ มันเหมือนกับว่ามัน มันเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ใต้ดินอะ ที่มันเป็นผลให้เกิดภาพสะท้อนที่มันอยู่บนดินนะคะ สิ่งที่อยู่บนดินคือกายภาพ อันนี้มันเป็นนามธรรม คือนามธรรมเราอะ มัน มันไม่เป็นระเบียบ มันไม่ชัดเจน มันไม่ มันไม่หนักแน่นนะคะ ภาพข้างบนที่มันเกิดขึ้น มันก็เกิดไม่ชัด เพราะฉะนั้นออมก็เลยถามท่านว่า แล้วออมจะต้องจัดการตัวเองยังไง มันถึงจะได้กลับไปสภาวะเดิมที่อะไรก็ได้เร็วๆ ง่ายๆ แบบนั้นนะคะ ท่านก็บอกว่า ใจที่อยาก ใจที่เครียด ใจที่โลภ ไม่มีทางเนรมิตอะไรได้สำเร็จ ใจเป็นเหมือนไม้กายสิทธิ์ ความคิดก็เป็นเหมือนเวทมนต์ที่จะสามารถเสกสร้างอะไรก็ได้ เมื่อไหร่ที่ความคิดนั้น เมื่อไหร่ที่ใจนั้นไม่มีประโยชน์แม้แต่กับตัวเอง มันจะไม่เกิดอะไรดีๆขึ้นได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เรา manifest แล้ว หรือว่าเราตั้งใจจะทำอะไรดีๆ แล้วมันยาก มันอุปสรรคมันเยอะ หรือมันไม่เสร็จสักที หรือมันอะไรก็ วุ่นวายเต็มไปหมด นั่นคือให้กลับมาเช็คใจเราค่ะว่าเรายังมีความสุขอยู่ไหม เราไปติดค้างตรงไหน เราไปทำอะไรให้ตัวเองไม่โฟลว์ หรือเราไปทำอะไรให้ใครเขาไม่พอใจจนกระทั่งเขาส่งพลังงานไม่ดีมากระทบเราทำให้เรายากไปหมดหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นการเช็คตัวเองอย่างหนึ่งก็คือ เราโฟลว์ไหม แล้วเราอยู่ในพื้นที่ที่มัน vibe มันดีไหมนะคะ ตอนที่อยากได้รถอะ ตอนที่ออมจินตนาการว่าออมซื้อรถมาแล้วเนี่ยนะคะ ออมก็จินตนาการว่าพาคุณแม่ไปทำเล็บ พาคุณแม่ไปช้อปปิ้ง พาคุณแม่ไปวัด เอ๊ะ เราก็ได้มีความสุขนะ เราไม่ต้องนั่งรถเมล์นะ จริงๆรถที่บ้านก็มี แต่ว่าอยากได้เป็นของตัวเอง แล้วก็ไม่อยากให้มายุ่งนะคะ มันคิดด้วยเด็กๆ คิดด้วยใจแบบเด็กๆ แล้วก็คิดด้วยมีความสุข แต่ว่าพอในช่วงที่บอกว่าเรียนในระดับบัณฑิตศึกษาใช่ไหมคะ มันเป็นความคิดแบบอยากด้วยความว่าจะหนีทุกข์ ไม่ได้อยากเป็นความมีความสุขแต่ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้ฉันไม่อยากจะทุกข์แบบนี้ฉันอยากจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ได้อะไรสักอย่าง manifest อะไรก็ไม่ได้คือมีอะไรแค่ไหนมันก็ไม่เห็นความสุขอยู่ตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่จะฝึกควอนตัมอะค่ะต้องไม่หลอกตัวเองนะต้องจริงใจกับตัวเองนะคะอะไรก็ตามที่เราฝึกอยู่อยู่ตรงหน้าเราอยู่ในใจเราอะยอมรับแล้วก็เผชิญหน้าแล้วก็ทำการบ้านกับมันจริงๆไม่ happy ก็บอกไม่ happy นะคะไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบอย่าโกหกตัวเองว่าเอ้ยฉันใจสบายฉันมีความสุขมันหลอกตัวเองไม่ได้ค่ะมันก็อยู่ในเนี้ยมันเหมือนกับเราเสื้อเปื้อนอะแล้วเราบอกว่าเสื้อเราไม่ได้เปื้อนมันหลอกตัวเองไม่ได้ค่ะสุดท้ายแล้วพอใจมันไม่เบาอะใจมันไม่สะอาดใจมันไม่มีความสุขอะมันจะ manifest อะไรไม่ได้เลยแล้วมันก็จะไม่เบาไม่มีความสุขด้วยจากภาพนี้นะคะเราเนี่ยมีกันอยู่เหมือนกับสามชั้น ชั้นรูปธรรมเราเห็นมันชัดมากเลยนะคะส่วนชั้นนามธรรมเนี่ยโอ้โหเห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่มันมีอยู่กับเราทุกคนและถ้าเราละเอียดมากพอค่ะเราจะสามารถย้อนกลับไปที่ชั้นควอนตัมซึ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเชื่อมโยงกันหมดเลยแล้วมันก็เป็นภาพสะท้อนของกันและกันด้วยถ้าเราอยากจะรื้อรูปธรรมเราต้องไปรื้อที่นามธรรมและถ้าเราอยากจะรื้อนามธรรมเราต้องกลับไปทำความเข้าใจที่ควอนตัมคือถอยตัวเองซูมเอาตัวเองออกไปไม่ได้เป็นสิ่งนั้นไม่ได้เป็นรูปธรรมนั้นไม่ได้เป็นนามธรรมนั้นแล้วก็ไปอยู่ที่ควอนตัมและซ่อมแซมแก้ไขทำความเข้าใจแล้วเราจะได้นามธรรมใหม่ได้รูปธรรมใหม่ในที่สุดนี่คือกระบวนการทำงานของใจเราร่างกายเราในแบบรูปธรรมและนามธรรมค่ะและในที่สุดนะคะสิ่งที่เข้าใจได้อีกอย่างหนึ่งหลังจากที่หลงทางไปนานแล้วกลับมาหาครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ชีวิตบนความโลภหรือบนความอยากที่มากเกินไปใจมันไม่ได้มีความสุขค่ะใจมันทุกข์พอใจมันทุกข์แล้วเนี่ยค่ะมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างอะไรดีๆขึ้นมาใหม่ได้เพราะว่า memory เราที่มันอยู่ใต้ดินน่ะหรือไอ้สามเหลี่ยมก้อนนั้นนะคะมันเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกแล้วพอมันเป็นสิ่งสกปรกแหละสิ่งที่มันงอกพ้นดินขึ้นมาที่มันเป็นรูปธรรมที่มันเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่อยู่ใต้ดินน่ะมันก็สกปรกไปด้วยมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ชอบมันนั่นแหละค่ะแต่ทีนี้เนี่ยมันไม่ได้จะบอกว่าโอ้โหสิ่งใต้ดินมันต้องสะอาดตลอดไหมล่ะมันสะอาดตลอดไม่ได้หรอกค่ะเพียงแต่ว่าเราสามารถเลือกที่จะสะท้อนอะไรที่มันสะอาดหรือจะสะท้อนอะไรที่มันสกปรกการที่จะสะท้อนสิ่งที่จะสะอาดได้เนี่ยเราต้องมีสติมากพอที่จะเห็นว่าสิ่งไหนสะอาดสิ่งไหนสกปรกเราจะเลือกสะท้อนอะไรนะคะแต่ว่าถ้าเราสติไม่มากพอเรายังฝึกเห็นตัวเองไม่มากพอเนี่ยเราก็จะสะท้อนขึ้นมันขึ้นมาทั้งสะอาดทั้งสกปรกขึ้นมาอยู่บนพื้นดินให้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือทุกอย่างในชีวิตเรานั่นเองอะค่ะมันก็จะสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจเราออกมานั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะ maintain มันได้ไหม manifest ชีวิตเราออกมาให้มันเป็นในแบบที่เราต้องการได้จริงๆไหมเนี่ยเราต้องมีความเข้มแข็งเหมือนกันนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยสิ่งแวดล้อมก็มีส่วนในการทำให้เราไม่สามารถเป็นเราที่เราอยากจะเป็นตัวเองได้จริงๆด้วยเหมือนกันนะสุดท้ายนะคะออมอยากจะบอกว่าทั้งหมดที่เล่ามาทั้งห้าตอนนี้ค่ะมันเป็น วิธีการศึกษาในกรอบอันนี้ของออมเองก็คือ conceptual framework อันนี้ของออมนะคะ ถ้าหากว่าท่านไหนมีวิธีการศึกษาในแบบอื่น เพื่อที่จะให้ตัวเองมีความสุข ให้ตัวเองเข้าถึงภูมิปัญญาดั้งเดิมของธรรมชาติ กลับเข้าไปสู่ ธรรมชาติอันยิ่งใหญ่มโหฬารของเราได้เนี่ย เราก็ เปิดกว้างนะคะ ก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ออมเลือกทำเนี่ยถูกที่สุดเปล่าเลยนะคะ ทุกคนสามารถมีเส้นทางเป็นของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็มาแชร์กันแบบปัญญาชนได้เลย เพื่อว่าเราจะได้เกื้อกูลกัน ให้เราสนุกกับการเดินทางแล้วก็ไปถึงเป้าหมายด้วยกันได้อย่างมีความสุขค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็คอมเมนต์เล่นกันได้ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าออมเป็น ไอ เอ็น เอฟ เจ มันก็อาจจะมีรายละเอียดอะไรที่ตกหล่นไปบ้าง หรือซับซ้อนมากเกินไปบ้าง ถ้าหากว่ามีอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ไปด้วยกันทั้งคุณแล้วก็เรานะคะ ก็ยินดีนะคะ มาเป็นเพื่อนทางจิตวิญญาณ แล้วก็เป็นเพื่อนของการเติบโตในการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์และมีความสุขไปพร้อมๆกัน เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ